นี่แกจะรับรับ เบอร์อยู่ในย่าม ไม่ไม่เคยไม่เคยมี
ตัวข้างล่างครับโต โตในที่นี้หมายถึงสัตว์สี่เท้าทุกชนิดนะครับที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาแสดงในช่วงเทศกาลออกพรรษาเราจะเรียกว่าโตแล้วแต่ผู้ประดิษฐ์จะประดิษฐ์เป็นอ่าง เป็นสัตว์สมมุติอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับ ตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่แล้วนะครับ ใน สมัยมารดายังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในช่วงเข้าพรรษาเป็นเวลา สามเดือนจนถึงวันออกพรรษาครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ใจบุญที่สนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้กับนักแสดงของ สำหรับกิงกรา หรือว่านกนะครับลำนกหรือว่าลำแต่แห่ต้นเตี้ย ท่านจะได้รวมทั้งได้แสดงความสามารถนะครับ รวมทั้งการแสดงความสามารถของ ผู้เข้าโตเองด้วยนะครับ
แม่เพิ่งไปไหนอ่ะ
ถ้า
แต่มันก็คุ้มนะคะ เพราะว่ามันผ่านของเรา
แสดง ทุกค่ำคืนวันศุกร์วันเสาร์นะครับ ของสถานจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ครับ
ก่อนได้นะคะมีหลายแบบหลายสีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นั่งโดยสารมานะครับหรือว่าผู้ที่ขับขี่รถด้วยตัว
มีหลายแบบหลายสีหลายไซส์นะครับชมก่อนได้นะครับ
เรียนบาทแล้วเนี่ย
โอ้โหขนมเพียบเลย เพียบ
ได้ ถั่วเขาไม่ยอมขายเหรอ ไม่ยอมใช่ไหม นี่นี่นี่ใช้แฟลชไหมเมย์ไม่ใช้ ฮะใช่ไหม
แม่ถอยลงไปดู
ยอดแต่หัวนั่นน่ะ
จริงเหรอ
มันมีน้ำยา
เอานี่เอานี่เอานี่ครับเอานี่ครับ
เราใส่อันนี้ให้ครับ แล้วไปวางไว้ตรงนั้นมันรู้เองอ่ะ ไปไหนอ่ะ
กินน้ำจะเกลือ ล้างมือสักหน่อย เอาวางไว้ไหน เอาไปให้ตรงป้อมไหมจะมีคนอยู่ไหม
ฮะ
เอาไว้ตรงป้อมอ่ะจะมีคนอยู่ไหม เอาใส่
ไม่ดี
ป้อมอยู่ฝั่งนี้
คิดว่ามันจะมีใครอยู่หรือเปล่าล่ะ
แต่มันมีแผนที่ไทยเข้า
ก็วางไว้ตรงนี้ใช่ ไม่ใช่เป็นไรหรอก แต่มานั่งเฝ้า
ได้นะ
ตัวเองเป็นลูกตัวเองเป็นไกด์นะเขาเป็นเขาเป็นหัวหน้าทัวร์ ถ่ายรูปก่อนสิครับ แล้วเราลงมาถ่ายรูปหน่อย รู้จักคำว่าศรัทธาไหมกินยากินยานะกินยานะเออเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะหาย ไม่ได้ เอาน้ำขวดเอาน้ำยานะ สองข้างเลยให้เป็นแบบดีๆ มาป้าเอาวางเอาวาง
เอาน้ำขวดน้ำเลยมา
เออ ดีครับ
ทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
นะ
กัมมังสุโมโหโตยตุนิตังกัมมจายิสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขิสีจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสจตามหาปุริสจตาจักรวัติจตามหาจักรวัติสตา พุทธจตาปเจกพุทธจตาอรหันตาจตาสัพพสิทธิวิชาตลานังจตาสัพพโลกาจริยนัง
ระวังเรื่องหมอจะไม่มีคนตามเที่ยวให้เพิ่งหมายถึงทริปหน้าหรอ เดี๋ยวจะจีบไม่ติด
อีกนานพี่เก้อะ นี่หลายปีแล้วนะที่ไม่ได้เที่ยวด้วยกันเนี่ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเที่ยวบ่อย
นะ เร็วเร็วอยู่หน่อย เร็ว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 สองสาว มาสองสาวมายืนตรงนี้ยืนหน้าข้างหลัง แต่ในหน้าแฟดด้วย
หายยังคะ
นะครับแป๊บนึง ไอ้คนไม่ได้ตั้งใจคุยอ่ะ แต่ไม่เย็น คนโน้นไม่ยิ้มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เก่ง โอเคครับโอเคครับ ไม่ให้ดูแล้ว
แน่นมันอะไรอะไร เรียนจาก
เนี่ยนี่ข้าวอะไร
ข้าวกล่ำ
ยังไง นี่อะไรเนี่ย
นั่นขาวลำอ่ะ
ชุดที่แปดนี่ก็ทยอยออกมาโดยเฉพาะท่านสวกำลังเดินเดิน ทยอยออกมาแล้วนะคะ ไปมอบนะคะ เดี๋ยวทำทำบุญก่อนได้ค่ะทำบุญพระหลวงพ่อโตนะคะให้ท่านบูชานะคะองค์หนึ่งนะคะองค์หนึ่งค่ะ แต่ถ้าผู้ใดจะประสงค์จะบริจาคตามกำลังศรัทธาก็เชิญค่ะเรียนเชิญก็ขออนุโมทนาบุญทุกมือถือก็ตามนะคะที่ถ่ายภาพได้ขอให้ฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะเพราะว่ามันเป็นกติการะเบียบที่เราปฏิบัติกันนะคะขอความร่วมมือค่ะทุกๆท่านเลยมือมากๆก็ล็อกเกอร์เดียวได้ค่ะ
เราก็ถือว่านานๆทีมันไม่ได้มีทุกวันเนาะ
คือคือถึงไม่ก็ต้องขอความร่วมมือทุกๆท่านเลยค่ะที่มา
บอกห้าหกห้าหกสี่ห้าหกนี่ก็เยอะ
แก้วกมลนะคะแก้วกมลก็หมายถึงแก้วที่มีความสวยสดงดงามนะเป็นที่วิเศษมากในของ ห้องที่สองพระราชทานว่าวิมานเมฆนะคะห้องที่สามก็เฉกหิมพานต์นะคะห้องที่สี่
แต่เมื่อก่อนการเริ่มที่ว่าถ่ายเมื่อเริ่มแรกนะเมื่อก่อนเนี่ยเราตอนเราแรกๆนะตอนตอนนั้น
ตอนทำ
ก็
ไฟ
ประชาสัมพันธ์
ม่านผาแก้วห้องที่ห้าก็เพลิดเพล้วมณีบุปผานะคะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยได้ชื่นชมกับ
เราเขาแสงสว่าง ก็ปลอดไฟส่องเมื่อก่อนนะฮะตอนหลัง ถ้าของเราก็บอกเที่ยว
สิ่งเหล่านี้นะ
เชิงอนุรักษ์เนาะเรา
ไปเรื่อยๆเราเจาะเขาออกถ้าเจาะเขาออกเราให้ให้ไหลลงไปเรื่อยๆได้เนาะนี่มันต้องขึ้นทางเก่า
คือถ้ำแก้ว แห่งนี้นะคะเป็นถ้ำตันนะ เข้าทางเดียวออกทางเดียวนำไปนะคะ นำไฟฉายเนี่ยสองทางให้ท่าน มีภายในถ้ำก็จะมีแสงส่องสว่างให้อยู่แล้วนะคะตามระยะทางแต่กำลังของเราด้วยนะคะว่าถ้าเราไม่สามารถลงไป ถึงขั้นที่ห้าได้เราเข้าพรรษาเราเป็นห่วงสุขภาพของของผู้สูงอายุนะคะท่านสวเนี่ยค่ะเราเป็นห่วงมากเลยนะคะเพราะว่า